ก็ sentiment ตลาดโลกนะครับเมื่อค่ำคืนช่วงที่เราหยุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเริ่มมีสัญญาณที่ rebound หรือเป็นบวกขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่ ตัวนายแพทย์ใหญ่นะครับประจำทำเนียบขาวเนี่ยมีการส่งสัญญาณนะครับว่า เท่าที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับสายพันธุ์ โอมิครอนนะครับยังไม่มีอาการเจ็บป่วยรุนแรงนะครับนั่นก็ทำให้ตลาดคิดว่าเฮ้ยมันติดได้แต่มันอาจจะไม่รุนแรงหรือเปล่านะครับก็เริ่ม
อืม อืม ครับ
rebound ขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนตัวราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยปรับขึ้นก็ซาอุดิอาระเบียนะครับขยายตัว crude premium นะครับปรับขึ้นมานะครับก็ทำให้ตัว sentiment ราคาน้ำมันเองเป็นบวกนะครับเพียงแต่บ้านเราเองก็ ช่วงที่เราหยุดไปเนี่ยก็โดน เรื่องตัวสายพันธุ์โอมิครอนนะครับที่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศละนะครับ1ราย
ครับ
ก็เป็นตัวคนไทยนะครับที่ไปอยู่สเปนแล้วก็กลับมานะครับ
อืม
อายุ35ปี
เออ
ก็พบเชื้อนะครับอันนี้ก็คงต้องดูต่อว่ามันเชื่อมโยงกับใครยังไงบ้างนะครับส่วนประเด็นบวกของบ้านเราจริงวันศุกร์เนี่ยมีช่วงปิดตลาดไปแล้วนะครับที่สบสนะครับเขาออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ4ด้านด้วยกันก็อันแรกเป็น long term resident visa นะครับสำหรับคนที่
ครับ
มีแผนจะต้องลงทุนนะครับในบ้านเราเนี่ยจะให้นะครับแล้วก็พวก cloud service data center พวกนี้ก็จะดึงนโยบายต่างๆเข้ามาลงทุนให้สิทธิ์ด้านภาษีนะครับ
ครับ อืม
พวกเทคโนโลยีมากขึ้นในภาพรวมเองก็ตลาดผมเป็นมองเป็น sideway ครับพี่เอกนะครับกรอบก็
ครับ
1597 1607แนวรับ 1580 1572 ครับผม
คือยังไม่ไปไหนอยู่ดีไม่มีข่าวดีที่ชัดเจนไม่มีข่าวร้ายที่ชัดเจน
<laughs> ใช่ครับ
คุณได้ตามเรื่องจีนบ้างไหมคือผมอ่านไปอ่านมาเนี่ย
ครับผม
ผมว่าเรื่องจีนมีประเด็นนะแต่ก็ขึ้นอยู่รัฐบาลเขาเพราะว่า
ครับ ครับ
ผมก็มาตั้งสังเกตเอาอย่างยกตัวอย่างเรื่องคริปโตที่ลงแรงๆหรือผันผวนแรงๆ
ครับ
ตัว หลายสกุลเงินนะไม่ใช่สกุลเงินไทยนะสกุลเงินไทยนั่นอีกเรื่องนึงนะมันคนละเรื่องกัน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยที่เป็นคริปโตเคอเรนซีเป็น บิตคอยเป็นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ครับผม
อ่านไปอ่านมามันเหมือนว่ามันไปเกี่ยวกับเรื่องของตราสารหนี้ในจีน
ครับผมครับ
เออคือผมไม่แน่ใจว่า คืออย่างนี้ที่ผมถามคุณเอ็ดดี้ก็คือในอดีตเนี่ย
ครับ
เวลามันเกิดวิกฤตหลายครั้งเนี่ยมันจะมีอะไรที่ลิงก์กัน
ครับ ครับ
คือตอนแรกเราเจอมันจะไม่ลิงก์กัน
ครับ
แล้วพอไปเจอที่มันลิงก์กัน มันก็กึ่งกึ่งโดมิโนแต่ว่าเรื่องนี้มันหมดไปตั้งแต่เขาอัดฉีด
ครับ
QE นะมันก็เลยไม่เกิดโดมิโน
ครับผม
แต่ไอ้เคสเนี้ยผมดูไปดูมาเฮ้ยอยู่ดีมันไปลิงก์กันได้ไง
ครับต้องบอกว่าอันนี้มันก็ไม่แน่ชัดเหมือนกันนะครับไม่แน่ชัดกันซึ่งความไม่แน่ชัดนี่แหละก็คงเป็นความเสี่ยงนะครับเรื่องตัว
อืม
Evergrande เนี่ยผมว่าหลายๆคนพอรู้แล้วแหละว่า น่าจะไปไม่ไหวนะครับแล้วก็ทางการจีนไม่
ใช่แล้วไม่มีรายเดียวแน่นอนนี่ผมเคยคุยกับเพื่อนที่ทำ
ใช่ครับผม
ในจีนไม่มีรายเดียวแน่นอน
ครับแล้วก็ ถ้าเกิดทางการจีนไม่เข้ามาช่วยนะครับ
ใช่ใช่
จริงๆก็ต้องบอกว่า Blue Sky Case ก็คงไม่เกิดเพราะฉะนั้น
อืม
ความเสี่ยงด้านเครดิตเนี่ยนะครับถามว่ามันพันอะไรบ้างนะครับที่เขามองว่าเอ๊ะมันลิงก์เนี่ยก็คือมันมีเหรียญดิจิตอลนะครับที่ออกโดยตัว Tether Limit เนี่ยครับก็คือตัว USDT นะครับหลายคนว่า
อืม
USDT มันก็เหมือนกับดอลลาร์นั่นแหละนะครับ
อืม
1ต่อ1แต่ในความจริงแล้วstructure มันอาจจะ มา convert กันจริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะครับ
อืม
แล้วดูเหมือนว่า มันอาจจะมีธุรกรรมบางอย่างที่เชื่อมโยงกับ Evergrande อยู่นะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในด้านที่เขาอาจจะบริหารความเสี่ยงเขาถ้ามัน default ตรงนี้ก็จะกระทบมันก็เลยเป็นที่มาว่าในเชิง
อืม
relative ของตัว cryptocurrency ก็เลยมีความผันผวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่อะไรก็ตามในเชิงลึกผมต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเรื่องนี้มันเชื่อมโยงจริงไหมก็เห็นประเด็นข่าวเหมือนกันเหมือนที่พี่เอกได้เรียนนั่นแหละนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเชื่อมโยงเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็คงเป็นข่าวที่ต้องระมัดระวังนะครับ ในแง่ตัวสินทรัพย์เองเนี่ยถ้าสภาพคล่องมันเริ่มชะลอลงนะครับจากอะไรก็ตามบางอย่าง เร็วแล้วยังประเมินความเสียหายรวมไม่ได้เนี่ยอันนี้จะเป็นความเสี่ยงนะครับนึกง่ายๆก็คือช่วง
ครับ
วิกฤตซับไพรม์นะครับ
อืม
คือเวลาเราไม่รู้ว่าขอบเขตความเสียหายเยอะแค่ไหนเนี่ยความผลจะสูงมากนะครับแต่อะไรก็ตามที่เรารู้ว่าขอบมันประมาณเนี้ยนะครับถ้าเสียหายประมาณเนี้ยอันนี้มันจะไม่น่ากลัวครับผม
ครับ อืม
ครับ
ครับอ่ะพอเราดู background แล้ววันเนี้ยหุ้นไทยมันจะเป็น sideway อย่างที่คุณเอ็ดดี้บอกถูกไหมเอาปัจจัยสัปดาห์นี้ดีกว่าเราเทรดกัน3วัน
ครับผม ครับ
มีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาบ้างหุ้นไทย
โอ้บ้านเราจริงๆถ้าไม่มีประเด็นเลยนะพี่เอกจริงๆแล้ว
อืม
ก็ตามเรื่องหลักก็เรื่องโอมิครอนนี่แหละนะครับว่ามันแพร่ยังไงบ้างในบ้านเราบ้างไหมนะครับ
อืม อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆก็คง ผมก็ยังไม่ได้เห็นตัวสัญญาณอะไรนะแต่เป็นสัปดาห์หน้าเป็นประเด็นต่างประเทศเรื่องเฟดนะครับเรื่องตัว
อืม
taper เร็วไม่เร็วนะครับอันนี้คงเป็นภาพหลักมากกว่าแต่บ้านเราไม่
วันไหนนะสัปดาห์หน้า FOMC วันไหนนะ
ใช่ 14-15 ครับพี่เอก
14 15
ครับบ้านเราจริงไม่ค่อยมีประเด็นนะครับ
เออ
ก็ตามดูแค่เรื่องการแพร่ระบาดภายในการนโยบายรัฐนี่แหละนะครับสองส่วนครับผม
ครับทิศทางเซ็ตก็คือ sideway อยู่ในกรอบถูกไหม
ใช่ครับคือระดับสัปดาห์ผมมอง 1,604 กับ 1611 เนี่ยเป็นแนวต้านด้านบน
อืมอืมอืม
ด้านล่างก็ 1572 นะครับ
ก็ถือว่าแคบนะก็ถือว่าแคบถือว่าไม่เยอะหรอกแล้วก็หยุด3วันแล้วก็เทรด3วันด้วย
ก็มองตรงนี้ ครับ เท 3วันด้วยใช่ครับผม
เทรด3วันตอนนี้ก็ลากันหมดอะผมว่าตลาดอย่างนี้ทุกคนก็ไปเที่ยวหมดแล้วต่างจังหวัดคน
ครับ <laughs>
คือดีนะออกต่างประเทศไม่ได้ออกต่างประเทศได้ผมว่าคนเต็มอะตอนนี้ออกลำบากก็เลยต่างจังหวัดคนเต็มเลย
ครับ ครับผม
กลับ
ครับผม
มาเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง เรื่องเงินดิจิตอลหรือสินทรัพย์ดิจิตอลไทย
ครับ ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมเมื่อเช้านี้หนังสือพิมพ์เรื่องกลตก็ โอ้แรงเหมือนกันนะแต่จริงๆข่าวเนี่ยวันศุกร์แล้ว
ครับ ครับ
นะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ ในขา exchange ที่มันอยู่ภายใต้กฎของกลต.อยู่ภายใต้การควบคุมกลต.แล้วกันนะครับคือในข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน protect นักลงทุนทั่วไปถูกไหมครับ
ครับ
เพราะกลต.เข้ามาตรวจสอบได้อันที่สองคือเวลาเขาเห็นความผันผวนความหวือหวาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาตรวจสอบอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ
ฮะ
ส่วนอันที่ถ้าไม่ได้อยู่ภายใต้นะครับ ตอนนี้ขอบเขตมันคุมไม่ถึงนะครับคุมไม่ถึงก็คือ
อืม
ยังไม่มีหน้าไปดูนะครับ
อืม
นั่นก็หมายความว่าถ้าเสียหายมาในแง่หนึ่งก็คือนักลงทุนเองก็ต้องรับผิดชอบกันเองก็คือไม่รู้จะไปเรียกร้องหน่วยงานไหนนะครับมันก็มี2ส่วนนะครับซึ่งในแง่ตัว ดูเทรนด์แล้วกันนะครับ ผมคิดว่าหน่วยงานรัฐพยายามที่จะเข้ามาดูแลมีบทบาทมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าก็ ไม่อยากให้เกิดความเขาเรียกอะไรความเสี่ยงมากเกินไปผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับความเสี่ยงมากเกินไปก็คงต้อง
อืม
ปรับตัวตามนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าหน่วยงาน อย่างกลต.นะครับหรือว่าหน่วยงานรัฐของบ้านเราเองเนี่ย ก็มีคนที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องตัวพวกสินทรัพย์ Digital Currency เยอะเหมือนกันนะครับเขาก็พัฒนา มามากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆดูครับว่า
อืม
ภาพของการ กำกับดูแลจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างแต่ว่าคงจะมีความพยายามในการเข้ามาช่วยดูนะครับมากขึ้นครับ
ครับผมคืออย่างนี้ประเด็นที่ผมถามคืออย่างนี้ในอดีตเนี่ยเวลากลตมา
ครับ
action อย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะ action ในหุ้นเก็งกำไรแล้วก็ตลาดหุ้นมันก็จะซึมเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
เหมือนกระแสเงินในการ เก็งกำไรมันหายไป
ครับผมครับ
นะครับ ครั้งเนี้ยถึงแม้ action ในเงินคริปโตหรือในสินทรัพย์คริปโตไทยเนี่ย
ครับผม
ผมมีความเชื่อว่าเงินมันต่อกัน
ครับ
โดยเฉพาะในมุมของ speculator นะ
ครับผม
คือในมุมของ investor ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ครับ
ในมุมของ investor เนี่ยมันน่าจะเป็นเงินคนละส่วนแต่ในมุมของ
ครับ
speculator ผมยังเชื่อมั่นว่าเป็นเงินส่วนที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ
ครับผม
มันจะมีผลกระทบกับหุ้นไทยไหม
มีผลนะครับมีผลกับหุ้นบางตัวแล้วกันนะครับที่เขาอาจจะ
อืม
พยายามที่จะออกคอยเพื่อไปซื้อสินค้านะครับหรือว่ารับสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้ก็
อ่า
มันก็อาจจะต้องกลับมาพิจารณานิดหนึ่งว่า ขอบเขตการควบคุมจะประมาณไหนนะครับความหวือหวาของราคานะครับ
อืม อืม
จริงๆก็ต้องค่อยๆตามดูนะครับในภาพนี้แต่ว่าเป็นไปได้อย่างที่พี่เอกบอกว่าส่วนหนึ่งนักทุนเข้ามาเป็นนักเก็งกำไรเข้ามาเก็งกำไรกันเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับก็ทำให้มันเกิดความหวือหวาแล้วก็อาจจะต้องมีการพิจารณาควบคุมดูแลแล้วเวลาเข้ามาจริงก็มันก็จะปลามาได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเองก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ผมคิดว่าอะไรครับ ศักยภาพนะครับของตัวเหรียญแต่ละเหรียญแล้วแหละนะครับว่าคุณ ใช้ทำอะไรต่อยอดได้บ้างถ้าตัวไหนมันต่อยอดได้ใช้ settle ราคากันได้จริงนะครับในหลากหลายสินทรัพย์หลากหลายผลิตภัณฑ์ต้องพูดแบบนี้นะครับมันก็อาจจะพอไปได้นะครับผม
ครับ ครับมาวันนี้เลยนะครับเนื่องจาก SET Index Sideway ลงทุนตัวไหนดีครับคุณเอ็ดดี้ครับสัปดาห์นี้
ครับวันนี้ผมเลือก Advance กับอมตะนะพี่อมตะก็เรื่อง
เอา ADVANC ก่อนเอา ADVANC ก่อนค่อยๆ
ครับ
เวลายังพอมีครับ
ครับ
ADVANC เดี๋ยวนะฮะ
Advance ก็ยังเป็น sideway up อยู่นะครับ ICT ก็ยังเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ
อืม
ก็ยังมองเหมือนเดิมว่า เป็นรอบที่ ICT จะค่อยๆ sideway up นำตลาดขึ้นไปนะครับมูลค่าพื้นฐานเราเนี่ย220ก่อนปรับนะครับก่อนปรับยังไม่ได้ปรับ ถ้าเก็งกำไรสั้นๆก็115กับ118ก่อนนะครับขออภัยครับ215กับ218ก่อน
อืม
ส่วนแนวรับอยู่ที่ 210ครับผม
คือ ADVANC ครับ ADVANC ตอนนี้มีความเชื่อกันว่าไอ้ DTAC กับ True เนี่ย พอสมมุติรวมกันจับคู่แล้วก็ยังสู้
จับคู่ไปแล้วใช่ไหม
ADVANC ไม่ได้ถูกไม่ถูก
ครับถูกครับ
แล้วก็ในที่สุดแล้วพอจับคู่แล้วสู้ Advance ไม่ได้เนี่ย มันก็จะส่งผลดีต่อ Advance ก็คือแทนที่จะไปสู้กับศัตรูสองคนผมอธิบายให้นักทุนง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ก็คือไปสู้แค่คนเดียวการแข่งขันก็จะรุนแรงน้อยลง
ครับ ครับใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมเขาเล่นกันอย่างประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกครับเพราะว่า Advance กับ DTAC พอรวมปุ๊บเนี่ยนะครับ ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่า earning มัน synergy ที่เกิดจะเร่งมากน้อยแค่ไหนนะครับคือถ้าเร่งเยอะเนี่ยต้องบอกว่า ตัวบริษัทใหม่ Advance DTAC มัน เอาของไปนับ True กับ DTAC มันจะเร่งเลยนะครับแต่ว่าตลาดก็จะมองก่อนว่าอะไรที่มันเห็นก่อนชัดก่อนนะครับ
อืม
คนที่ได้ benefit ก่อนก็น่าจะเป็น Advance ก่อนนะครับส่วนตัวนี้ก็คงต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
synergy ที่เกิด earning มันจะเร่งมากน้อยแค่ไหนครับผมครับ
อืม
ครับ
ครับปิด212ระยะสั้นจะเป็นยังไงครับ
215 218เป็นแนวต้านเก็งกำไรครับผม
ก็ไม่เยอะนะ 215 218ไม่เยอะนะ
<laughs> ครับผมส่วนแนวรับก็208ครับพี่ครับ
โอเคครับตัวแรก Advance ครับตัวที่สองอมตะใช่ไหม
ใช่ครับก็เรื่องสบสนี่แหละที่หนุนนักทุนเข้ามาลงทุนนะครับผมเลยคิดว่า
ครับเป็นยังไงครับ
อมตะก็น่าจะได้รอบฟื้นคือถ้าเล่น reopening ด้วยเนี่ยนะครับคือต่างประเทศเมื่อวานเขาเล่น reopening กันนะครับแต่ว่าบ้านเราผมคิดว่า พวกท่องเที่ยวยังลุ้นยากนะครับ sentiment มากกว่าก็เลยคิดว่า เล่นตัวที่มีโอกาสมากกว่าแล้วนโยบายของตัวสบสมันมาด้วย
อืม
นะครับในการ
อืม
support แผนการลงทุน ก็เลยคิดว่าตั้งรับแถว 19.5 19.3 นะครับน่าจะเอาอยู่แล้วก็ด้านบนเนี่ยการดีดตัวก็ 20.4 ไป 21 บาท มูลค่าฐานเราอยู่ที่ 25 บาทนะสำหรับอมตะครับผม
จริงๆหุ้นช่วงนี้ก็แคบๆนะพูดตรงๆไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้น
<laughs> แค่พี่
ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับวันนี้มีกี่ตัวฮะ
ครับ ครับผม 2ตัวครับพี่ครับผม
กลยุทธ์สัปดาห์นี้ทำยังไงเพราะว่าฟังแล้ว sideway คือ
ครับ
ได้อะไรไม่มากอะนะครับ
คนเทรดเหมือนเดิมครับหลุด1560นะครับคนเก็งกำไรเนี่ยหลบเลยนะครับ เพราะนั่นหมายความว่ามันหาฐานใหม่แต่ถ้าเป็นพอร์ตลงทุนยาวๆเนี่ยผมก็ยังมองกลยุทธ์เหมือนเดิมว่าลงมาเป็นซื้อเป็นเพิ่มน้ำหนักนะครับ
อืม อืม
1580 1560เป็นกรอบเดิมซึ่งเคยให้เพิ่มหนักไป 10% เป็น 60% ถ้าแย่ก็1540
อืม อืม
1510ถ้าลงมาก็เพิ่มอีก 10% นะครับเป็น 70% เป็นตั้งรับครับพี่ครับผมสำหรับพอร์ตการลงทุน
ครับ ชัดเจนครับชัดเจนฮะขอบคุณครับเช้านี้ครับคุณเอ็ดดี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับพี่สวัสดีครับผม